สวัสดีค่ะ มากี่จากร้านซันออโต้นะคะ อ่า ลูกน้องบอกว่าอยากได้ปืนลมอันใหม่ พี่กีของเก่ามันรวมแล้วนะคะเผาข้างในรวมแล้วได้ได้ทำการศึกษาค่ะ ซื้อจากเมืองไทยถ้าของญี่ปุ่นเองราคาใกล้หมื่นทุกตัวเลยนะคะและแล้วก็กี่บินญี่ปุ่นบ่อยก็เลยไปจัดการซื้อมาแล้วค่ะ ยี่ห้อ tone นะคะ รุ่น เอ ไอ สี่หนึ่งหกหนึ่ง ค่ะบล๊อคลมนะคะ มา มาดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ ก็มือใหม่หัดริวิวนะคะ ต้องขออภัยด้วย เปิดมาก็จะมีคู่มือนะ มีบล๊อคลมค่ะ แล้วก็ตัวติดนะคะ เป็นอย่างนี้เลย น้ำหนักเบามาก เริ่มเลยแล้วกัน ความหนักของมันหนักแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลค่ะ โห ผู้หญิงอย่างเราก็ถือได้นะ เริ่มดีแล้วค่ะ ของเก่า สาม กิโลกว่าๆเลยนะคะ แล้วก็สายลมค่ะ หนึ่งส่วนสี่ค่ะนะคะ แล้วก็แรงบิดมันวิ่งไปได้ถึง ห้าร้อย จนถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้ากล่อง นี่แรงบิดซ้ายขวานะคะ ห้าร้อยสิบ จนถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะคะ ความเร็วลมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เลยทีเดียว นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเราลองเปิดให้คุณช่างลองดูว่า เป็นไงเหมาะมือไหมนะคะ อู้ของใหม่เท่ด้วยสีแดง เดี๋ยวเรียกช่างมาก่อน อยากเปรียบเทียบรุ่นเก่าให้ดูค่ะ รุ่นเก่าหนักประมาณ สองจุดแปด กิโลมือเดียวแทบเอาไม่ขึ้นนะคะ แรงบิดของมันแค่ เก้าสิบ จนถึง สามร้อยห้าสิบ เอง เครื่องใหม่ ห้าร้อยห้าสิบ โอเค ทุกอย่างมันแค่ตัวเลข เดี๋ยวต้องลองให้ลูกน้องลองเปลี่ยนใช้กันดูนะ ถ้าดีจะพี่กี่จะซื้อตัวใหญ่ๆมาให้เพิ่มอีกนะคะ ราคาต่างกันอยู่แล้ว ตัวนี้ซื้อเมืองไทยราคาเกือบหมื่นค่ะ นะคะ
แปด เพื่อธรรมดารถรถรถทั่วไป ใช้แค่สิบเก้า เพราะกี้มันไอ้พวกฟอร์ดมันเป็นฝ้าครอบไง
อืมอ๋อมีตัวครอบ
ฝ้าครอบตัวนี้มันติด ติดตึบอยู่ เอาตอกเข้าไปหน่อย เสียง
มาฟังเสียง ยิงกันทุกรถไปเลย แป๊บเดียวออก เสียงเคาะ ยิงเข้ายิง อ่า
ติดอีก
ติด อ่า บล็อกติด โอเค ไม่มีปัญหา อันนี้เบอร์อะไร ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเอ้ยสิบเก้าสิบเก้า
สิบเก้าอยู่ เบอร์สามจะแรงสุดเลยนะ ยิงเข้าอ่ะ
อ่าแล้วตอนนี้นี่นี่นี่เบอร์สอง
เออ เบอร์สอง อ๋อ ค่อยๆ โอเค ไม่หลวมเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม เหมือนเดิมมันจะเบาๆใช่ป่ะ
ไม่ อ่าอ่า
อันนี้โอเคนะ ทีสองที นิ่งได้นะ
อ่า
เดี๋ยวพี่เล่นของใหม่เลยนะ รถมาละ แรงอัดดีมาก ปืดเดียว อันนี้ ถอยออก สุดสวยๆ
ฝากกดติดตามช่อง The Maki ด้วยนะคะ แล้วจะมาริวิวใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ